깨물면 점점 녹아는 strawberry 그 맛 찾아봐 baby 내가 제일 좋아하는 건 여름 그 맛 yeah. 일곱 개의 무지개 핀 문을 열어 너의 세상은 짜릿해 멋있어. 태양보다 빨간 네 사랑의 색깔 내가 가질래 내 맘대로 할래. 말해 넌 뭘 생각하는데 오늘 뭘 할 수 있을까 내 맘대로 상상해. 빨간 맛 궁금해 honey 깨물면 점점 녹아는 strawberry 그 맛 찾아봐 baby 내가 제일 좋아하는 건 여름 그 맛 yeah. 이러다 녹을지 몰라. 그러니 말해 그러니 말해 너의 색깔로 날 물들여줘 더 진하게 강렬하게. 궁금해 honey 깨물면 점점 녹아는 strawberry 그 맛 찾아봐 baby 내가 제일 좋아하는 건 여름 그 맛 내가 제일 좋아하는 건 여름에 너. 빨간 맛 궁금해 honey 깨물면 점점 녹아는 strawberry 그 맛 candy shop 찾아봐 baby 내가 제일 좋아하는 건 여름 그 맛 여자 너무 그늘 아래 돌고 싶고 뜨거운 여름밤에 바람은 불고 너무 쉽게 사랑 빠져버린 nineteen 우린 제법 어울리고 또 멋져. 좋아 첫눈에 반해버린
ห้ามพลาดเด็ดขาดนะฮะค่ำคืนนี้จะได้เห็นเวที comeback stage ของพวกเธอนะฮะ
네가 자꾸만 생각 나. 내 방식대로 갈래. 빨간 맛.
Velvet วันนี้ได้ยินมาว่าพวกเธอจะแสดงเวที comeback ของพวกเธอให้กับแฟนๆในเมืองไทยได้ชมกันด้วยนะฮะ และในลำดับถัดไปครับแคนนี่ และตามมาติดๆครับ วี ไอ RedVelvet นะฮะ RedVelvet 인사 부탁드릴게요.
สวัสดีค่ะ 레드벨벳 ค่ะ
드릴게요. เราจะเริ่มถามจากเอเธอร์นะ เอเธอร์부터 시작할게요. ถามพวกเขาว่ามาเมืองไทย เปิดโอกาสให้พวกเธอได้พูดคุยกับแฟนๆที่มางานในครั้งนี้อยากจะพูดอะไรให้พวกเธอได้พูดนะฮะ 자유롭게 우리 레드벨벳에게 질- 질문 드릴게요. 어, 오늘 참석하신 팬분들에게 남기고 싶은 말이 있다면 어떤 말을 남기고 싶으세요?
어, 네, 정말 태국 팬분들 너무 오랜만에 만났는데 너무너무 반갑고, 어, 이렇게나마 얼굴 다시 보게 돼서 너무너무 어, 행복하네요. 오늘 공연도 잘 봐주세요.
ครับดีใจมากๆนะที่ได้เจอกับแฟนๆในเมืองไทยหลังจากที่ไม่ได้เจอกันมาสักพักแล้วนะครับ แล้วก็วันนี้เวทีของพวกเราในค่ำคืนนี้ก็สนุกกับเวทีของพวกเราให้เต็มที่ด้วยนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ RedVelvet ด้วยนะฮะโอเค และสุดท้าย 겠습니다. 에이턴 때 에이턴부터 이렇게 들어가시면 될 것 같습니다. 네, 순서대로 들어가시면 됩니다. 네, 들어가시면 됩니다. 감사합니다. เอาละฮะก็ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เมื่อวานใครมาแล้วบ้างฮะหรือว่านี่มาครั้งแรก โอเคสำหรับงานนี้เนี่ยจะแตกต่างจากคอนเสิร์ตอื่นๆนะฮะเพราะว่าเขาจะมีกิจกรรมในระหว่างเพลงในระหว่างงานอยู่ตลอด เพราะฉะนั้นขอให้ตั้งใจชมให้ดีนะครับ แต่ว่าอันนี้ส่วนตัวเลยนะ ชอบไหมกิจกรรม fancam เมื่อกี้ชอบไหมไม่เคยเจอเลยนะ พี่ทำงานรับคอนเสิร์ตมาเป็นสิบสิบปีเจ๋งดีนะฮะอ่ะเอาเอาอีกเหรอฮะ โอเคเดี๋ยวผมเรียกเขามาอีกรอบดีไหมฮะ <laughs> โอเคเอา